การปิดมิติที่แท้จริงคือการกด steal ค้างนะครับมันจะตามเห็นปะเขาเรียกว่า target lock on อ้าวได้บอลเฉย
ทำลายล้าง Channel เรามาพังทำลายความเหงา พังทำลายความเศร้า ทำลายล้าง Channel ลุยไปกับทำลายล้าง Channel เกมมีไว้เล่นสนุก เล่นนี่มันสุดๆ ทำลายล้าง Channel ลุยไปกับทำลายล้าง Channel
วิ่โคตรน่าโดนเลยว่ะ
リバウンド桜木。
วิ่ ใส่พารอดมาไหมเนี่ยอยากดักพี่ตั้มมาโอ้โหมา วันนี้พี่แม่นนะดักพี่ระวัง อุ้ย
リバウンド
<laughs> ห่วงสั่นเลยวะ
桜木。
ห่วงสั่นเลยจ้า เป็นไงนัก steal ที่แท้ true หล่อเท่ ซื้อบัตรมิจี้2เสียดายเพชรเหรอเก็บเพชรไปเถอะถ้างั้นอ่ะ ไอ้บ้าซื้อตัวละครมีเสียดายเพชรด้วยเหรอ วิ่งไม่ลงอ่ะ
リバウンド
ซื้อตัวละครซื้อบัตรอัพตัวละครมีเสียดายเพชร แต่ว่าอยากเล่นตัวละครเนี่ยนะ อะไรของนายเนี่ย สอนขายรูนทีครับขำด้วย เออผมนี่ท้อเลยฮะ
さあ来い。
เลสนายต้องดีใจดีที่ได้ซื้อบัตรมิซี่แล้วอ่ะมีเพชรซื้อแล้วอะไรอย่างเงี้ยไอ้นี่แบบเสียดายเพชรไม่อยากซื้อไม่อยากใช้ละเพชรอ่ะ
さあ一本だ。
โคตรแม่น
さあ来い。
โอ้โหมายังออนไลน์ยังเดี๋ยวจบเกมดักให้ทันนะ จะดักพี่ต้องไวหน่อย
なめんな。
steal ไปดิ นัก steal ในตำนาน สับสองผ่านตลอด บัตรมันหายยังไม่ได้อัพเอ้าเหรอมีบัตรหายด้วยเหรอ พี่ไม่เคยบัตรหายเลยอ่ะ โอ้โห steal พิ้วเลยว่ะ จัดไปดิความแม่นอยู่ที่ไหนวะ
容赦するなよ。
โอ้โกง ตบเสียหลักไปดิ เฮ้ยวันนี้พี่มาสามตบเข้มจังวะ ขอโทษขอโทษ
なめんな。
ตบโหดจังวะ แม่นว่ะ เฮ้ย ตกใจนึกว่าลง
よし。
เขาใกล้มี stack ลงแล้วหรือยังวะไม่ได้นับ stack เขา
さあ、俺にパスをくれ。何？
อ๋อสวยครับ เริ่มยิงไม่ค่อยลงแล้วเปิด stream มาโคตรแม่นเลย อันนี้เริ่มแบบ4ลง1นะ ปั๊บ ตบลมคมกริบ
負けねえぞ。
เขายิงลงได้ไงวะพี่ใช้ลูกตบวายุนั่นน่ะ
さあ、一本だ。
โดนไปดี
さあ来い。
อย่าลังเล โอ้โหขอโทษ
負けねえ、
ที่อินเทอร์เน็ตค้างกลับตัวไม่ทัน
負けねえぞ。
กลับตัวก็ไม่ได้ นี่ล่ะโคตรมั่น พี่เคยบัตรหายที่หนึ่งตอนไหนรู้ป่ะไอตอนที่มันมีแบบ แป๊บนึงเขามี ulti อยู่ กดหัวใจ เดี๋ยวก่อนเจอกันแสกหน้าเจอกัน
屈辱。
โคตรเท่
さあ来い。
เคยบัตรหายตอนหนึ่งตอนที่มันมีอีเวนท์ที่ให้รับเพชรเยอะๆอ่ะที่เป็นแบบเป็นหน้า pop-up ขึ้นมาที่มันพลาดอ่ะใครทันป่ะที่รับถุงอังเปาฟรีอ่ะ ซึ่งมันไม่ควรจะมีให้รับอ่ะ แล้วเขาเอาคืนอ่ะ
どうした？
พี่เอาไปซื้อบัตรตัวละครหมดเลยเขาเอาคืนนะครับบัตรตัวละครหายหมดเลยพี่มี
5点以内に抑えるんじゃなかったのか？
ซื้อมาไม่กี่ใบแต่หายหมดเลย เขาทำโทษเราเพราะเราไปโกงเขา พาทวน สวยครับเราไม่ลงว่ะ พาทัวร์ ไปซ้ายมาขวาแล้วต้องไปซ้ายแล้วก็สับสองผ่านตลอดไปไง พาทัวร์วิ่งเท่ากับออกกำลังกาย พาผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามไปออกกำลังกายก่อนนะครับเดี๋ยวอ้วนจ้วงไปดิ การเดินทางแบบเคลื่อนย้ายพริบตา นายจะไปไหนเราจะอยู่ที่นั่นเป็นไงรบกวนทุกที่ เพราะว่าฉันคือ
容赦するなよ。
นักเคลื่อนย้ายพริบตายังไงล่ะ
こいつ。
มีคนล้มเราต้องหล่อเท่ สบาย เอาแลนพี่โชว์นี่ให้ดูไปยังวะ <laughs> การเคลื่อนย้ายพริบตาการปิดอุ้ยเทนไซเลยเหรอโอ้ล่วงเลยว่ะ
天才。
การปิดมิติที่แท้จริงคือการกด steal ค้างนะครับมันจะตามเห็นปะเขาเรียกว่า target lock on อ้าวได้บอลเฉย
さあ、俺に パ スをくれ。
target lock on เดี๋ยวเราปาบอลทิ้งไปก่อน ลูกลงด้วยว่ะไม่เป็นไร โอเค แล้วเราจะใช้ target lock on นะเนี่ยกดปุ่มเดียวมันจะตามมิตินะครับไม่ว่ามิติไปไหน อันนี้ระบบขัดข้อง ระบบ
負けねえぞ。
ล็อกพิกัดขัดข้องทางเทคนิค นี่ล่ะหลอกลูกสูตรงงเด้ สวัสดีครับยอนอาสวัสดีครับ สวัสดีครับดนชัย รูน3กับกลางไหนดีกว่ากันครับ นายถามแบบคลุมเครือสุดๆเลยอะ ตัวละครที่เล่นนะครับผมระบุด้วยนะแล้วก็ระบุด้วยนะครับว่ารูน2กับ3เนี่ยต้องระบุตัวละครด้วยนะครับว่านายจะไปใช้กับอะไร คลุมเครือเกินไปตอบไม่ได้นะครับ